สานฝันกับมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่
คำอ้อนวอนภาวนาของผู้เป็นแม่หลายคนในยามที่ตั้งครรภ์ หวังเพียงลูกออกมาครบอาการสามสิบสอง หากแต่ผู้หญิงคนนี้ ผู้ซึ่งเป็นแม่ ต้องคลอดลูกออกมา ร่างกายพิการแต่กำเนิด ทองแดงมีรายได้ที่ไม่แน่นอน รับจ้างทำงานในโรงปูน รายได้เพียงหยิบมือ หากแต่ทุกๆวัน เธอต้องคอยดูแลเอาใจใส่ และประคองลูกใส่รถเข็น มาทำงานด้วยทุกครั้งอย่างน่าเวทนา ทุกครั้งในยามพักเที่ยง หรือหยุดเวลาแม้เพียงเล็กน้อย ด้วยความห่วงใยของแม่ ก็ต้องรีบกลับมาดูลูก ด้วยความห่วงหาอาทร ทองแดงหวังเพียงให้ลูกอิ่ม ส่วนชีวิตของตัวเอง ไม่เคยได้ห่วงว่าจะหิวหรือไม่ ลูกพิการ แต่หัวใจแม่ไม่ได้พิการ แม่จะดูแลลูกไปจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตแม่ ชีวิตที่เกิดมาไม่เคยหวังอะไรในชีวิต ขอเพียงให้ลูกได้อิ่ม อยู่สบาย ไม่ต้องทุกข์ทรมาน แม่ยอมลำบากแทนลูกได้ หากลูกของแม่กลับมาเป็นปกติ แม้แต่เพียงเล็กน้อย ชีวิตของแม่ก็ไม่เสียดายแล้ว
มูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ โดยคุณเจริญสุขกิจอิทธิ ประธานมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ขอมอบทุนสำหรับคนดีที่มีโอกาส เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท หากท่านพบเห็นคนดี คนขยัน แต่ด้อยโอกาส ทางมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม
ผมมีความยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสังคมครับ
สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับ ตราแปรงสีฟันคู่